เข้าวงการด้วยการเล่นภาพยนตร์นะคะจากบทตัวประกอบปี
นี่คงอีกไม่นานแล้วสิ ที่ครูจะเข้าไปทำงานในจังหวัด
2516 ในหนังนี่หรือชีวิต แต่มาประสบความสำเร็จสูงสุดในหนังเรื่องครูบ้านนอกของสุรศรีผาธรรมค่ะ ซึ่งถือเป็นหนังขึ้นหิ้งของไทยนะคะที่สะท้อนสังคม ความยากลำบาก วิถีชนบท และการศึกษาเอาไว้นอกจากนี้ยังเล่นหนังดังอีกหลายเรื่องเลยค่ะ เช่นลูกแม่มูล เป็นหนังเพลงอีสานนะคะ ปิยะได้แสดงร่วมกับเพื่อนรักอีกคนคือสมชาติประชาไทย และสุพรรษาเนื่องพิรมค่ะ ที่สำคัญเรื่องนี้มีนางเอกไก่ปริศนาวงศิริร่วมแสดงด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะปิยะยังมีผลงานจอเงินตามมาอีกหลายเรื่องเลย ซึ่งพระเอกคนดังมักได้รับบทหนุ่มต่างจังหวัดและหน้าตาใสซื่อเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามีรูปร่างสูงใหญ่นะคะดูแล้ว smart ด้วย นอกจากนี้ก็มีงานหน้าจอที่สร้างชื่อที่โด่งดังมากมายแล้ว ในฐานะนักแต่งเพลงค่ะ มีผลงานมากมายถือเป็นนักแต่งเพลงคู่บุญของเป้าสายัณห์นะคะ โดยเฉพาะเพลงไก่จ๋าที่ทำให้เรื่องรักๆของพระนางจอเงินแห่งยุคเป็นที่พูดถึงทั้งประเทศค่ะ และชื่อของนางเอกไก่ปริศนายังเป็นที่มาของชื่อเพลงที่ปิยะบรรจงแต่งถึงนอกจากนี้ยังมีผลงานจากปลายปากกาอีกกว่า 500 เพลงนะคะ ที่มอบให้เป้าสายัณห์ถ่ายทอด และยังแต่งเพลงให้กับแอ๊วยอดรักค่ะ และนักร้องลูกทุ่งอีกหลายท่านเลย เช่น สังทองศรีใส สุรชัยสมบัติเจริญ เอกชัยศรีวิชัย สอนเพชรสอนสุพรรณ น้อยโพงาม ในช่วงที่ผ่านมาปิยะล้มป่วยด้วยมะเร็งนะคะ แต่ได้แจ้งให้คนใกล้ชิดและคนในวงการรับรู้ไม่ได้บอกกันนะคะ เพราะว่าเกรงใจอยากจะลุยงานต่อไป โดยมีรายได้จากค่าลิขสิทธิ์เพลงจำนวนมากที่แต่งไว้เป็นค่ารักษาตัว โดยมีครอบครัวคอยดูแลนะคะ ซึ่งนอกจากทรัพย์สมบัติที่มีก็ยังส่งต่อมรดกทางลิขสิทธิ์ให้กับครอบครัวดูแลต่อไปด้วยพิธีศพค่ะคาดว่าจะจัดขึ้นนะคะในวันพรุ่งนี้ที่จังหวัดนครปฐมซึ่งแฟนเพลงแฟนละครสามารถจะติดตามข่าวอีกครั้งได้นะคะในเพจ Facebook Thaibunterng ThaiPBS ค่ะ